วัดห้วยด้วนนะครับท่านรู้นะฮะสองสามวันนี้ฝุ่นตลบเลย ตั้งแต่มีข่าวเลื่อนสมณศักดิ์ของ ของหลวงพ่อพัฒน์ฝุ่นตลบมากผมรู้ว่าทางวัดก็คงจะวุ่นวายพอสมควรนะเพราะในเฟซต่างๆเนี่ยฝุ่นตลบจริงๆฮะ นะงงไปหมดเลยอ่ะ ผมก็ยังงงนะผมว่าคนอื่นก็ต้องงงนะครับ เพราะรุ่นเนี่ยมันออกมาบานเลยที่บอกว่ากระแสหลวงพ่อพัฒน์กลับมาอีกครั้งเนี่ย นั้นท่านตามผมเนี่ยท่านจะเห็นชัดแหละว่า อะไรเกิดขึ้นในวงการผมบอกแล้วว่าพระกระแสเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ แล้วสวิงสวายพอสมควรเลยนะฮะ ท่านเห็นไหมครับตั้งแต่ต้นปีมาแล้วหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ผมพูดไม่มีผิดหรอกนะผมก็ไล่เลียงให้ท่านให้ท่านฟังมาตลอดนะครับเรื่องราวของของพระกระแสเนี่ยตอนเนี้ยคนที่ดูรายการผมเนี่ยติดแล้วแหละนะติดคำว่าพระกระแสแล้ว นะผมเนี่ยเป็นคนนะเป็นคนตั้งบอกว่าพระยังไงที่เรียกพระกระแสนะครับเกจิเนี่ยเดี๋ยวนี้ติดแล้วฮะนะถ้าไม่ใช่พระกระแสก็คือพระที่ไม่ได้มีการขออนุญาตจัดสร้างเยอะ แล้วถ้าไม่เป็นกระแสขนาดนี้ก็ไม่มีเรื่องแบบนี้นะฮะเอาจริงๆนี่พูดตรงๆนะครับ นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นเกจิองค์อื่นไม่ใช่หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยณป่านนี้ก็คงสร้างสร้างกันไปแบบลืมๆอ่ะนะสร้างได้สร้างอะไรได้นะแต่ตอนนี้หลวงพ่อพัฒน์ท่านดังแล้วอ่ะ นะท่านดังแล้ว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 ตอนนี้เนี่ยดูสินะคนนู้นก็จะสร้างคนนี้ก็จะสร้างคนนั้นก็จะสร้างแล้วจริงๆเนี่ยมันเกิด มันเกิดปัญหามาก่อนหน้านั้นนะครับนะผมจะไล่เรียงให้ฟังบางคนบอก ก็เพิ่งมีข่าวว่า แสดงว่ายังไม่ได้มีการขออนุญาตกันสิ ยังเพิ่งมีข่าวเลย ท่านรู้ไหมเพราะผมยกตัวอย่างก็เหมือนที่ดินน่ะ นะที่ดินน่ะ ในต่างจังหวัดน่ะ ก่อนเขาจะถนนจะตัดผ่านเนี่ย คนที่อยู่แถวนั้นเขายังไม่รู้เลยนะว่าจะมีถนนมาตัดผ่านน่ะนอกจากคนที่อยู่ภายในเท่านั้นน่ะเขาเรียกว่าวงในนะเขาจะรู้แล้วเขาจะไปกว้านซื้อไว้ก่อนเขาจะไม่บอกเลยเขาจะเงียบๆนะเขาก็จะไปกว้านซื้ออ้าวถ้าที่ดินจะขายไหมขายเท่านี้นะมารู้อีกทีโอ้โห นะถนนตัดผ่านพอดีที่ที่ดินไม่น่าขายเลยนะมันแพงนี่ เหมือนกันนะวงในเขารู้แล้วจริงๆเนี่ยการเลื่อนสมณศักดิ์วงในเขาก็รู้มาก่อนตั้งนานแล้วฮะเขาไปเตรียมชื่อรุ่นไปเตรียมจัดสร้างเตรียมขออนุญาตกันแล้วแล้วก็ขออนุญาตไปแล้วด้วยนะ หลายคนก็ขออนุญาตไปแล้วนะ ทำใบทำอะไรขออนุญาตไป แล้วก็พอมาอย่างนี้ก็เกิดปัญหาละทีเนี้ยพอออกมากันโอ้โหคนนู้นก็เปิดจองคนนี้ก็เปิดจองคนนั้นก็เปิดจองก็เลยกลายเป็นว่าทางวัดเขาต้องประชุมมา ทางวัดเขาประชุมนะครับเขาประชุมแล้วเขาก็ลงความเห็นแล้วก็มีใบประกาศออกมาเป็นใบประกาศใบนี้ฮะ นะใบประกาศใบนี้มีออกมาแต่ทางวัดเขาประชุมกันก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ประชุมก่อนหน้านั้นเขามีใบออกมาว่าวัดทานทหารเนี่ยนะครับมีตาปั๊มของวัด แล้วก็มีรายชื่อ นะมีรายชื่อของหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ ลงด้วย นะมีลายเซ็นหลวงพ่อพัฒน์ ออกมาอย่างนี้นะครับข้อความก็คือ ลงวันที่สิบพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ประกาศ วัดทานทหาร ห้วยด้วนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ขอประกาศให้บุคคลกลุ่มบุคคลหน่วยงานองค์กรวัดที่ได้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคล ที่ใช้ชื่อเลื่อนสมณศักดิ์ฉลองสมณศักดิ์พระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโม ให้ยุติการจัดสร้าง วัตถุมงคลเลื่อนสมณศักดิ์ฉลองสมณศักดิ์พระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโม รวมถึงเลดข้อมือทุกรุ่น มีดหมอทุกรุ่น ทางวัดขอสงวนสิทธิ์ไม่ให้บุคคลภายนอกจัดสร้าง นี่ครับ พอใบนี้ออกมาเนี่ย วุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับนะคนที่วัดที่ขออนุญาตนะนักสร้างที่ขออนุญาตแล้วก็ไปทำเหรียญแล้วไปออกแกะแบบรอนะบางคนเป็นเลดไปทำเลดรอแล้ว นะครับทำรอแล้วปรากฏว่าพอโดนใบนี้เข้ามามึนกันไปหมดเลยครับ นะมึนกันไปหมดแล้วมีการสอบถามว่าที่ขออนุญาตไปก่อนหน้านั้นล่ะ ไอ้ตรงนี้ต้องไปคุยกันเป็นเคสเคสนะเคส by เคสนะผมว่านะ ต้องไปไปประสานแล้วคุยกันเป็นเป็นจิตจลักษณะอีกทีนะครับ นะว่าถ้าท่านจะออกในในนามว่าฉลองเนี่ยหรือเลื่อนเนี่ยผมว่าตอนนี้น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ แต่ถ้าท่านไม่ได้ออกในนามฉลองหรือเลื่อน อันเนี้ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างใบนี้ที่ประกาศออกมาเนี่ย มันทำให้มันมีผลกับ นะรุ่นต่างๆ ที่นะผมไม่รู้ว่าเขาจะระบุแค่ใช้ใช้คำว่าเลื่อนสมณศักดิ์หรือเปล่าหรือว่านะฉลองสมณศักดิ์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะนะครับที่ห้ามไปเนี่ย แต่วัตถุมงคล มันรวมไปถึงเลดข้อมือ แล้วก็รวมไปถึงมีดหมอทุกรุ่น ไอ้เลสข้อมือเนี่ยผมว่า บางคนเขาก็ไม่ได้ขออนุญาตเพื่อฉลองสมณศักดิ์แต่อาจจะมีแต่มีดหมอเนี่ยผมงงเหมือนกันว่าเขานะเขาขออนุญาตรุ่นสร้างนะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์สร้างมีดหมอหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆเขาไม่ให้ นะเลสแล้วก็มีดหมอแต่มีดหมอเนี่ยผมเคยได้ยินนะครับว่ามีดหมอเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ให้สร้างอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะแต่ประกาศเนี่ยประกาศออกมาเรื่องเลสกับมีดหมอนะฮะ มาดู มาดูนะปฏิกิริยาหน่อย นะปฏิกิริยาแต่ก่อนดูปฏิกิริยาเนี่ยมาดูข้อความตรงนี้นิดหนึ่ง ข้อความตรงเนี้ย มีออกมานะครับนะมีออกมาพร้อมๆกับใบประกาศก็คือว่า ประกาศตรงนี้เนี่ย ผมไม่รู้ไม่อยู่ในใบประกาศนะฮะ นะเนื้อความเนี้ยไม่อยู่ในในประกาศแต่แต่นะแต่มีการอธิบายความออกมาอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าใครเป็นคนอธิบายความออกมานะครับเขาบอกว่าประกาศจากวัดทานทหารวัดห้วยด้วนเนื่องด้วยหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเจ้าวาดและไวยากรณ์ไวยาวัจกรคณะกรรมการประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องการจัดสร้างวัตถุมงคลมีรายละเอียดดังนี้หนึ่งวัตถุมงคลรุ่นฉลองสมณศักดิ์ไวยาวัจกรคณะกรรมการเป็นผู้ดำเนินงานโดยมีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเป็นองค์ประธานสองวัตถุมงคลรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ทีมงานสะพานบุญเจ้าคุณธงชัยเป็นผู้ดำเนินงานจัดสร้างโดยมีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเป็นองค์ประธานสามไม่อนุญาตให้ทีมงานใดจัดสร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์มีดหมอเลสข้อมือพระผงนอกเหนือจาก การประกาศนี้ทางวัดทานอาหารวัดห้วยด้วนขอสงวนสิทธิ์ทั้งนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงจะประกาศในครั้งต่อไปแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน อันนี้เป็นอีกนะอีกหนึ่งที่ออกมานะมีใบประกาศออกมาแล้วก็มีตัวนี้ออกมา อันนี้เนี่ย มันเลยมีมีปฏิกิริยานะครับมีปฏิกิริยาในในสื่อออนไลน์เนี่ย หลากหลายมีคนเอาไปโพสต์แล้วก็มีคนมาแสดงความเห็นเนี่ย เยอะพอสมควรมาดูนะมาดูหลายๆความเห็น ใน ในเพจของหนังสือพิมพ์ Kampeenews หน่อยนะครับที่เราลงไปแล้วมีความเห็นเข้ามานะฮะเรามาดูจับดูอากับกิริยาของผู้ที่ได้รับข่าวสารนี้ ว่าเขามีนะ กิริยา นะอย่างไร อากัปกิริยาอย่างไรในการได้รับข่าวสารนี้นะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับเขาบอกว่า นะคุณนะนายนายนายชิดนะฮะเอาไม่ต้องบอกชื่อเต็มนามสกุลเต็มอะไรหรอกนะฮะเอาเป็นนะตัวอย่างให้ท่านรู้แล้วกันนายชิดเนี่ยบอกว่าผมจ่ายเงินไปชื่อรุ่น ชักจะจำไม่ได้ปีหนึ่งแหละเงียบกริบสร้างเยอะเกินให้ปู่พักบ้างครับดำรงขันท่านครับ คุณสุกิจบอกว่าดีมากครับไม่งั้นสับสนชื่อรุ่นแน่จะเปลี่ยนจะเพิ่มกันแค่ตัวสองตัวครับ คุณเพียวบอกว่าผมจองไปเป็นปีเงียบกริบเดี๋ยวนี้กลายเป็นพุทธพาณิชย์ไปแล้ว คุณทวีบอกว่าแล้วรุ่นไหนทางวัดสร้างครับบอกหน่อยครับมือใหม่อยากศึกษาครับ คุณสัตพรบอกว่าแบบนี้ต้องหยุด คุณคมบอกว่ายังไม่ได้ขอยังไม่ได้สร้างจะมาบอกขาดทุนได้ไงครับอาจารย์ คุณชัยบอกวัดสร้างดีที่สุด คุณยายาใหญ่บอกว่าให้วัดจัดสร้างเองดีที่สุด คุณสุบอกว่าดีแล้วครับจะได้ไม่ต้องมั่วจะได้มีแค่วัดจัดสร้างรุ่นเดียวน่าสะสมครับแบบนี้ คุณนะคุณนาวานวัฒน์นะฮะบอกว่าสงสารมือใหม่หัดจอง ก็แค่ทุลีดินบอกว่าคิดไว้แล้วต้องมีนักสร้างขอสร้างอีกหลายเจ้าแน่ สิทธิ์ปู่แสวงบอกว่าเศรษฐีพันล้านรอเป็นปีละยังไม่เห็นเลยเงียบกริบ คุณซุ้ม นะทาคาชิบอกว่าผมจองศูนย์ไว้รุ่นเจริญพรกลางไว้จ่ายตังแต่ปีที่แล้วยังไม่ทราบปลุกเสกสร้างกันอย่างใครพอรู้ช่วยบอกกันหน่อยครับถ้าปั่นกันมากจะได้ขอคืนตัง คุณวรวุฒิเอาแล้วสิ แล้วที่บรรดานักสร้างประกาศจองคืออะไรนี่ เห็นหลากหลายเจ้าเหลือเกิน คุณภูสิทธิ์บอกว่าวรวุฒิ นะบอกว่าอย่างนี้ครับนะคุณภูสิทธิ์บอกว่าใช่ครับผมเห็นหลายเจ้าแทบใช้รูปโปรโมทเดียวกันอีกแต่คนละพิมพ์ คุณวรวุฒินะบอกใช่ครับดีนะผมยังไม่จองไปคุณภูสิทธิ์ครั้งแรกผมเห็นพิมพ์นี้ก่อนพออีกวันมาอีกสองพิมพ์งงเลยผมลองถามว่าสรุปมีกี่ผู้สร้างแต่ว่าไม่ได้รับคำตอบ คุณนะ คุณวรวุฒิเยอะครับมีมากกว่านั้นอีกฮะคุณภูสิทธิ์บอกว่าไม่จองก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจ็บตัว นะคุณวรวุฒิใช่ครับถอยก่อนดีกว่าคุณวรวุฒิครับยิ่งจองแบบกราฟิกเดี๋ยวไม่ตรงปกดราม่ากันอีกมีอยู่กลุ่มหนึ่งไม่อนุญาตให้จองกราฟิกผู้สร้างต้อง ปั๊มเหรียญจริงก่อนแบบนี้น่าจองกว่าครับคุณเทียนไข เห็น ไลฟ์สดจองกันเพียบเลยฮ่าฮ่าฮ่า คุณวินะวิวิชามันเป็นธุรกิจมากกว่าความศรัทธาไปแล้วคุณอ๋องแปดแอบดูอย่างเดียวครับ นะคุณ คุณอำอำนาจติดตามครับ คุณ คุณธนาธนาทิพย์เหรอฮะสอบถามครับทำไมวัดไม่ออกตั้งแต่แรกๆตอนนี้จองไปหลายรุ่นและเลทข้อมือ คุณจังใดปั่นกระแสคุณบูมนักสร้างตกงานเลยทีนี้คุณรัชชานนท์รุ่นนี้ชัดเจนวัดเป็นผู้สร้างนะเขามีมีรูปมาประกอบนะครับนะคุณเบล ทุกวันนี้สับสนมากๆแต่ละรุ่น คุณมนชัยถูกต้องให้เป็นรุ่นเฉพาะวัดสร้างคุณธรรมนูญความเห็นส่วนตัวนะครับวัดห้วยด้วนมีจุดจำหน่ายสองจุดทั้งบนกุฏิกับกลุ่มกรรมการวัดชั้นล่างกลุ่มไหนกรรมการตัวจริงชี้แจงด้วยครับนะคุณกำพล นะพระมหาพยนต์จองจองกันโอนโอนไประวังลมพัดลมหอบไปด้วยนะนะนี่ฮะคุณชุติพลรอพระออกดีกว่าถูกกว่าราคาจองแถมเลือกเนื้อได้อีกด้วย คุณเอนิพนธ์ จริงอย่างที่พี่ว่าครับพระออกแล้วค่อยเช่าครับมีให้เลือกที่ถูกใจสำหรับคนที่อยากได้มาบูชาส่วนคนที่ทำกำไรก็ลุ้นเอาครับจะกำไรหรือขาดทุนส่วนผมพระออกค่อยเช่าไว้รุ่นละหนึ่งสองเหรียญเลือกเอาสวยๆล้างแอร์รุ่นไหน ที่วัดสร้างมั่งครับ นะคุณสุมิตรก่อนหน้านี้ออกถี่มากเลยไม่เก็บเลยสักรุ่นเยอะงง นะคุณเอครับผมไม่ ไม่รู้เขาทำอะไรกันเรื่องของพระเจ้าเรื่องของผู้ใหญ่เขาทำกันเด็กอย่างเราไม่รู้เรื่องรู้แต่โบราณกล่าวไว้ว่าอย่าทำตัวเป็นมือถือสากปากถือศีล ใครรู้ช่วยตีความหมายให้หน่อยครับผมความรู้น้อยแต่เคยได้ยินคนแก่เขาว่าให้ฟังนะครับ นี่คือนะนี่คือสิ่งที่นะเกิดขึ้นนะครับนะเกิดขึ้นนะที่มีนะมีความคิดเห็นหลากหลายนะฮะที่เข้ามาเนี่ยแหละครับนะสิ่งที่เรานะนำมาเป็นข่าวสารให้ท่านได้ติดตามในสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้นะครับเขาฉับไวมากนะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกแล้วท่านต้องติดตามรายการผมท่านถึงจะรู้ความเคลื่อนไหววงการพระในขณะนี้แบบรู้ลึกรู้จริง เพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในวงการพระขนาดนี้ฮะถ้าท่านจะเล่นพระท่านต้องตามกระแสให้ทันฮะแล้วท่านก็ต้องรู้เขารู้เรา